ไม่มีเวลาจัดการกับต้นทุนอุปกรณ์ใหม่ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก 8.5 ล้านต่อ 500,000 หลังจากที่เด็กๆผลักฉัน อุปกรณ์กำลังจะไปช่วยคุณแล้ว และ 250 ก็ยิ่งแรงขึ้นอีก ลำกล้องพร้อมกล้องทำให้ความเสียหายเพิ่มขึ้นทันทีหลายสิบจุด M7 คุณอย่าทำตัวเด่นอยู่คนเดียว ดังนั้นอุปกรณ์จะใช้ 250 เป็นพื้นฐาน ไม่มีลำกล้อง แต่มีกล้องให้ความเสียหายแค่ 38 จุด หลังจากล้มลงเสียหายเพียง 49.5 โปรดทราบว่าครึ่งบนของลำตัวถือว่าเป็นเป้าที่มองเห็นได้ ในรอบนี้ฉันจะซื้อขาตั้งแบบโฮโลแกรมก่อน จากนั้นก็เป็นลำกล้องยาว 250 เพื่อรับประกันการลดทอนแรงถีบให้เพิ่มพานท้ายแบบสายฟ้า หมวกนิรภัยเลือกแบบ TD ที่ชำรุด กระเป๋าเป้บันทึกเสียงหยิบสายโยงบ่า ทางยุทธวิธี ปืนพกเล็กหนึ่งกระบอก คุณเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์จริงๆ ไม่มีใครเข้าใจการออกมาสู้ได้ดีกว่าฉัน และไม่มีใครเข้าใจปืนแก้วแตกได้ดีกว่าฉัน มันก็เหมือนกันกับไรเฟิลยาว หลังจากปรับปรุงปืนแล้วก็ซื้อของที่ประตูซ้าย สายโยงบ่าทางยุทธวิธีอเนกประสงค์ 1 คือ กระเป๋าเป้บันทึกเสียง ถึงเวลาพิสูจน์ปาฏิหาริย์ ฉันจะจับมัน ปรับปรุงต่อไป วางแผ่นที ฉันชื่ออี้ฟาน จำไว้ ไม่มีใครเข้าใจทีมได้ดีกว่าฉัน